สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับ วันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นหลังเกม อาร์เซนอลชนะแมนยูสะใจนะครับ สาม ประตูต่อ สอง มี ห้า ลูกในเกมเดียวโคตรมันเลย แล้วก็มาปิดท้ายกันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ยังคงไล่กวดปืนใหญ่แบบไม่ลดละนะครับ มีประเด็นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางอีกาด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่อาร์เซนอลชนะแมนยูกันก่อนครับ ภาพรวม เกมนี้สุดๆเลยครับ มันตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงสิ้นเสียงนกหวีดช่วงสุดท้ายนะครับ แมนยูขึ้นนำก่อนนะฮะ จากจังหวะฉาบฉวยที่แมนยูต้องการจะงัดไม้เด็ดเล่นงานอาร์เซนอลสุดท้ายทำได้จากแรชฟอร์ดนะครับ แต่อาร์เซนอลเองก็ไม่ยอมแพ้นะครับ มาได้ลูก หนึ่งหนึ่ง จากการเจาะทางด้านซ้ายเคาะไปเคาะกันมาจนเจอช่องกรานิตชาก้าครอสบอลเข้าหัวทางด้านของเอ็ดดี้เอ็นเคเทียช็อตนี้แอรอนวานบิซาก้าเสียเหลี่ยมนะครับ ยืนขาตายเลยเอ็นเคเทียมงโล่งๆ ไม่มีปัญหา หนึ่งหนึ่ง จบครึ่งแรก กลับมาเล่นครึ่งหลังครับอาร์เซนอลขึ้นนำเป็น สองหนึ่ง ลูกนี้ต้องชมเลยบุกโยซาก้าสุดๆเลย ตัดบอลเข้ากลางจนเจอช่องแล้วก็สับไกด้วยซ้ายสุดสวยนะครับ หมดหนทางที่ ดับเบิลยู ที อาร์ จะเซฟได้นะครับ แต่แมนยูเองก็มาได้ลูก สองสอง นะครับ อีกไม่กี่นาทีต่อมา เป็นลูกที่เตะมุมครับ แล้วแรมสเตลออกมาปัดพลาดนะครับ บอลเข้าทางลิซานโดมาติเนส มงสวนกลับไปแล้วก็เป็นประตู เกมทำท่าว่าจะเสมอครับ แต่เป็นในช่วงเวลาที่ ยี่สิบ นาทีสุดท้ายเนี่ย อาร์เซนอลบุกโจมตีเข้าใส่โหมกระหน่ำสุดๆ จนกระทั่งมาได้ลูก สามสอง นาที เก้าสิบ ครับ ลูกนั้น โอ้โห เด เค อาร์ เองก็เกินต้านนะครับ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาก็ช่วยกันเซฟแบบอุตลุดเหมือนกัน สุดท้ายอาร์เซนอลมาได้ สามสอง ในช่วงนาทีชี้เป็นชี้ตายนะครับ เก็บ สาม แต้มได้สำเร็จนะครับ ทำให้พวกเขายังคงมีสถานะที่ดูดีกว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจจากเกมนี้ แล้วผมมองเห็นอะไรบ้าง ข้อแรกก่อนเลยนะครับ ประเด็นแรก นั่นก็คือปีศาจแดงแพ้ให้กับทีมที่ดีกว่านะครับ โอเคมันเจ็บปวดแน่นะครับ คุณแพ้ให้กับคู่แข่งโดนยิงในช่วงท้ายเกม ไม่หลงเหลือเวลาในการแก้ตัว มันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดครับ แต่ปีศาจแดงในเกมนัดนี้สามารถยืดอกได้ ยืดอกยังไงครับ คือมันเป็นเกมที่เอาตรงๆแพ้จริง แต่แพ้แบบมีทรง ไม่ได้แพ้แบบสู้ไม่ได้และหมดสภาพ และอย่าลืมว่าการมาเยือนอาร์เซนอลเนี่ยที่แข็งแกร่งในบ้าน ชนะกันมาติดๆกันมีพลาดเสมอกับนิวคาสเซิล มันเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วครับ แล้วเราก็ได้เห็นแล้วว่ารูปเกมภาพรวมส่วนใหญ่แมนยูเป็นรอง นะฮะเป็นรองเลย แต่ยังยิงอาร์เซนอลได้ถึง สอง เม็ดครับ แต่สุดท้ายแล้วมันแพ้ให้กับทางอาร์เซนอลที่เป็นทีมที่ดีกว่าจริงๆ เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าอาร์เซนอลในเกมนัดนี้เขาแสดงออกให้เห็นถึงคุณสมบัติของความเป็น Champion of England เหมือนกัน เพราะว่าเรื่องของแดนกลางก็สร้างสรรค์ได้ tackle ได้ ตัวรุกเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดจัดจ้านมาก จังหวะรูปเกมในการเข้าทำของปืนใหญ่สมควรที่จะเป็นผู้ชนะมากๆนะครับ เพราะว่าอาร์เซนอลเล่นเกมรุกได้ดุดันเกรี้ยวกราด และแข็งแกร่งครับ แล้วฟอร์มการเล่นของพวกเขาเป็นแบบนี้มาโดยตลอดครับในเรื่องของเกมรุกนะ มีฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวา แล้วที่สำคัญนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทีมที่จะเป็นแชมป์ต้องมีคือ passion ความกระหายในการเป็นผู้ชนะในทุกๆเกมอาร์เซนอลเป็นแบบนั้น ซึ่งตอนนี้อยู่ที่พวกเขาในการยืนระยะให้อยู่ในแต่ละเกมนับจากนี้เป็นต้นไป ถ้าเล่นแบบนี้แล้วคว้าชัยได้ผลลัพธ์ที่ดีอาร์เซนอลก็มีโอกาสในการเป็นแชมเปี้ยนในซีซั่นนี้สูงมาก ทีนี้ไปดูข้อที่สอง สถิติมันชี้ชัดว่าอาร์เซนอลควรจะต้องถึงแชมป์ ตอนนี้อาร์เซนอลเก็บได้ ห้าสิบ คะแนน หลังจากผ่านพ้นไปครึ่งทางของซีซั่น มีเพียงแค่ ห้า ทีมเท่านั้นนะครับที่แตะหลัก ห้าสิบ แต้มหลังจากผ่านพ้นครึ่งฤดูกาลครับ ทีมที่ทำคะแนนสูงสุด ห้าสิบห้า คะแนน นั่นคือแมนซิตี้ในซีซั่น สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สุดท้ายเข้าป้ายคว้าแชมป์ ห้าสิบห้า คะแนนหงแดงก็เคยทำได้ ในซีซั่น สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สุดท้ายเข้าป้ายสู่การเป็นแชมป์ เชลซีเคยทำได้ ห้าสิบสอง คะแนนหลังจากผ่านพ้นครึ่งฤดูกาลแรก ในซีซั่น สองพันห้า สองพันหก สุดท้ายเข้าป้ายคว้าแชมป์ หงแดงของเจนคล็อปมาทำได้อีกครั้งหนึ่งครับ ในซีซั่น สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ห้าสิบเอ็ด คะแนน แต่เข้าป้ายแค่รองแชมป์เพราะว่าปีนั้นซิตี้แข็งแกร่งสุดๆ แล้วในวันนี้อาร์เซนอลทำได้ ห้าสิบ แต้ม จะเป็นแชมป์หรือไม่ขึ้นอยู่กับพวกเขาแล้ว และที่น่าสนใจนะครับ อาร์เซนอลของอาร์เตต้าเก็บแต้มได้มากกว่า สาม ฤดูกาลก่อนหน้านี้ที่คว้าแชมป์มาครอง ในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ ซึ่งอาร์เซนอลคว้าแชมป์ได้เป็นครั้งแรกในยุคของอาร์เซนเวนเกอร์ ผ่านมา สิบเก้า เกม ตอนนั้นอาร์เซนเวนเกอร์นำทีมได้ สามสิบสาม คะแนน แต่ก็คว้าแชมป์ ฤดูกาล สองพันหนึ่ง สองพันสอง ครับที่ได้ดับเบิลแชมป์ คราวนั้นก็เก็บได้ สามสิบหก คะแนนจาก สิบเก้า เกม ส่วนฤดูกาลไร้พ่าย สองพันสาม สองพันสี่ อาร์เซนอลครั้งนั้นเนี่ยเก็บได้ สี่สิบห้า คะแนน จากการผ่านพ้นไปครึ่งซีซั่น ครั้งนี้ทำได้มากกว่า สาม ฤดูกาลครั้งนั้นนะครับ ดังนั้นมันมีแววสถิติมันชี้ชัดว่ามีโอกาสสูงมากที่อาร์เซนอลจะเข้าป้ายสู่การเป็นแชมเปี้ยนครับ ข้อที่สาม บูกาโยซาก้าสุดๆครับ เจ้าหนูคนนี้ดีวันดีคืน อันตรายมาก น่ากลัวมาก น่าเกรงขามมาก เขาแสดงเห็นชัดเจนนะครับว่าตอนนี้บูกาโยซาก้า ไม่กลัวใครเลย ยิงประตูได้อย่างสุดสวย มีส่วนร่วมกับเกมได้ค่อนข้างมากครับ ดูแล้วก็เพลิดเพลินตาเหลือเกิน ในเกมล่าสุดเขาต้องดวลกับลุคชอที่ก่อนหน้านี้ก็ฟอร์มดีมาโดยตลอด แต่ลุคชอถูกถ่างออกมายืนเป็นแบ็กซ้าย เราต้องดวลกับบุกโยซาก้า แต่สิ่งที่เห็นชัดมากก็คือซาก้าสามารถปั่นป่วนคุกคามโจมตีลุคชอ จนโอ้โหมึนงงไปหมดเลยครับ แล้วลุคชอก็ไม่กล้าที่จะเข้าปะทะด้วย ไม่กล้าที่จะเข้า tackle เพราะว่ากลัวเข้าพรวดแล้วหลังหัก นี่คือความน่ากลัวของบุโยซาก้า ที่ในเวลาที่เขาดวลตัวต่อตัวเนี่ยเขาพร้อมที่จะฉีกคู่แข่งคนนั้นจนขาดสะบั้นไม่เหลือสภาพ แล้วลุคชอก็ไม่สามารถต่อกรความเร็วความคล่องตัวความปราดเปรียวกับบุโยซาก้าเลย มันก็เลยทำให้เอ๊ะถ้าไม่ใช่ลุคชอเหรอแล้วถ้าเป็นไตโรมาลาเซียเราจะเป็นยังไง สุดท้ายขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเอเชนฮาร์ที่อาจจะมีเครื่องคำถามตัวโตๆจากแฟนผีที่พุ่งเป้ามาตรงณจุดๆนี้ว่าถ้าไม่ใช่ชอล่ะ แล้วเป็นมาลาเซียดวลกับซาก้าเลยจะเป็นยังไง แต่เราก็ต้องยอมรับว่าซาก้าเจ๋งมากครับ เขาเก่งมาก แล้วไม่ได้เก่งแค่เกมนี้เกมเดียวนะครับ เก่งมาโดยตลอดในก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะยิ่งในยุคของอาร์เตต้าที่สามารถเปลี่ยนซาก้าให้กลายเป็นเด็กหนุ่มที่เติบโตเต็มวัย ประเด็นข้อที่สี่ อเล็กซานเดอร์ซินเชนสโกนะครับที่แมนซิตี้ปล่อยมาเนี่ยคือ key สำคัญเลยนะครับ เกมนัดนี้ชัดเจนว่าอาร์เซนอลมีเกมที่นิ่งมากละเอียดมากแล้วก็แน่นอนมาก ชินเซนโกในเวลาที่อยู่ในสนาม เขาสามารถสร้างมิติการเล่นที่มันแตกต่าง ไม่ได้จำเป็นแค่ว่าต้องเล่นแบ็กซ้ายนะ เขาสามารถขยับตัวเองมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวพิเศษอีกคนหนึ่ง ช่วยงานทางด้านของกานิตชาก้ากับโทมัสปาเต้ได้อย่างลงตัว แล้วการผ่านบอลแต่ละ play แต่ละดอกของเขามีความชัดเจนแล้วก็มีเป้าหมายที่แน่นอน เขายังมี character ความเป็นผู้ชนะคือเอาทุกจังหวะ ใส่เต็มดอกเล่นแบบมุ่งมั่นเกินร้อย แล้วที่สำคัญคือมีความเป็นผู้นำภายในทีม เพราะว่าชินเซโก้ผ่านจุดสูงสุดมาแล้วกับ manchestercity การที่เขาผ่านทีมอย่าง manchestercity มาเนี่ยประสบการณ์แบบนั้นเนี่ยสามารถเข้ามาช่วยบรรดาผู้เล่นพลังหนุ่ม young blood ได้เป็นอย่างดี แล้วเขาเป็นนักสู้ที่เต็มไปด้วย passion มีความกระหายในชนะเป็นอย่างที่สุดครับสำหรับชินเซนโก้ดังนั้นการได้ตัวชินเซนโก้มาจาก manchestercity ถือว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเลย มันตอกย้ำในเรื่องของคุณภาพในแง่ของผลงานในสนามครับ ข้อที่ห้า เอริกเทนฮากจัดตัวผิดวางบทบาทผู้เล่นผิดหรือไม่ นี่เป็นเครื่องคำถามที่ผมเชื่อว่าแฟนผีต้องการคำตอบ ไอตอนที่ line up ออกมาก่อนเจอกับอาร์เซนอลเอาตรงๆพอผมเห็นปุ๊บเฮ้ยโอ้โหเทนฮากนี่วางแผนแบบนี้เลยเหรอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งว a ลต์เวกฮอส กองหน้าชาวดัชที่เทนฮากส่งมาเล่นตั้งแต่วินาทีแรกเขาเหมาะสมกับเกมแบบนี้หรือไม่ เพราะว่าอย่าลืมเกมนี้มาเยือนแล้วคุณภาพต่างๆอาร์เซนอลคับแน่นกว่าแมนยูเกมจะเป็นรองแน่ เป็นเกมที่แมนยูจะถูกอาร์เซนอลบังคับให้เล่นเกมรับมากกว่ารุกดังนั้นสิ่งที่แมนยูต้องการที่สุดคือการเล่นเกมรับอย่างมีวินัยการเข้าทำที่รวดเร็ว จังหวะสวนกลับโต้กลับที่ฉับพลันแล้วต้องเฉียบขาด วอลต์เวกฮอร์สไม่ได้เป็นนักเตะที่เล่นเกมโต้กลับได้ดีแล้วเราจึงได้เห็นว่าวอลต์เวกฮอร์สทำได้แค่พักบอลถ่ายบอลให้เพื่อนแต่จังหวะสวนกลับเนี่ยเขายังช้าเกินไป วอลต์เวกฮอร์สเหมาะกับการที่จะเป็นเป้ากองหน้าโจมตีคู่แข่งมากกว่าการเล่นสวนกลับ ซึ่งบางทีแรชฟอร์ดอาจจะเหมาะ ในแง่ของการเล่นกองหน้าตัวเป้าคนเดียวมากกว่าวอลต์เวกฮอร์สด้วยซ้ำ แล้วตำแหน่งกองกลางผมเคยพูดเอาไว้ในคลิปก่อนเกมบอกว่า ถ้าจะเอาชนะอาร์เซนอลจุดยุทธศาสตร์สำคัญอยู่ที่แดนกลาง บางที แมนยูอาจจะต้องใช้แผนเดียวกันกับที่เอาชนะแมนซิตี้ได้ในวันนั้นก็คือการมีกองกลางตัวรับคู่กันแต่ทีนี้พอพวกเขาส่งแม็กทูมิเนกับอีริเซนเนี่ยโอ้โหกองกลางเป็นรองเลยทีนี้ แม็กทูมิเนไม่สามารถยืนกองกลางคนเดียวได้ซึ่งความจริงอาจจะต้องเป็นแม็กทูมิเนเล่นคู่กับเฟร็ดดันเอาคริสเตียนอีริเซนไปยืนกองกลางตัวสูงแล้วทางเอาบรูโน่แฟร์นันด์สยืนเป็นด้านข้างแล้วเลือกปีกคนใดคนหนึ่งเลือกระหว่างกานาโชกับอันโตนีแล้วใช้กองหน้าอย่างแรชฟอร์ดคอยเข้าทำและสู้ห้ำหั่นตาต่อตาฟันต่อฟันกับอาร์เซนอลแดนกลางแบบนี้ดีหรือไม่ผมเชื่อว่าแฟนผีทุกคนมีคำตอบอยู่ในใจนะครับว่าเทนฮากวางแผนผิดกำหนดทิศทางและแนวทางของทีมผิดหรือเปล่าในเกมนัดนี้ ข้อที่หกนะครับอันโตนี่สร้างโอกาสไม่ได้เลยอันโตนี่ได้แต่ครองบอล แต่สิ่งที่ได้เห็นเนี่ยคืออันโตนี่ไม่สามารถเลี้ยงกินตัวดวลเดี่ยวและชนะคู่แข่งได้เลยครับ เขาแทบจะหมดประโยชน์ไร้ประโยชน์มากๆเขาเลี้ยงผ่านใครไม่ได้มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกว่าเฮ้ยคุณเป็นนักเตะบราซิลคุณคือจอมเทคนิคแล้วคุณเคยทำแบบนี้ตอนสมัยอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมตอนเล่นกับทีมชาติบราซิลแต่ทำไมในเกมนัดนี้ คุณเลี้ยงบอลผ่านใครไม่ได้เลยแต่สิ่งหนึ่งคือต้องยกเครดิตให้กับแนวรับของอาร์เซนอลที่สามารถดักทางแล้วก็ป้องกันในเกมรุกทางด้านของอันโตนีได้ดังนั้นอันโตนีจำเป็นที่จะต้องยกระดับการเล่นของตัวเองให้ดีกว่านี้ครับเพราะว่าแค่นี้มันไม่พอแล้วถ้าเล่นได้แค่นี้แมนยูจะไม่ได้รับประโยชน์จากอันโตนีเลยครับซึ่งบทสรุปครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นก็ต้องยอมรับว่าแมนยูมีความผิดพลาดมากกว่าโดยเฉพาะยิ่งการเสียประตูทั้งสามดอกไม่ควรจะต้องเสีย ในขณะเดียวกันครับการเล่นในแต่ละจังหวะสำคัญสำคัญแมนยูมีความผิดพลาดมากกว่าอาร์เซนอลจริงๆส่วนอาร์เซนอลนั้นก็คู่ควรกับการเป็นผู้ชนะในเกมนัดนี้แหละ นะครับก็แสดงความยินดีกับชัยชนะที่ล้ำค่าของอาร์เซนอลด้วยนะครับทีนี้ปิดท้ายกันที่ประเด็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเกมล่าสุดซิตี้สามารถชนะวูฟได้สามประตูต่อศูนย์มันเป็นสิ่งที่ซิตี้ต้องทำนับจากนี้เป็นต้นไปคือ อย่าพลาด ต้องได้สามคะแนนให้ติดติดกันเพื่อเป็นการไล่จี้ไล่กวดและโยนความกดดันไปกับอาร์เซนอลบ้างและเกมนัดนี้สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นจากตัวแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็คือการที่เออร์ลิง บรอท ฮาแลนด์กลับมาคลำเป้าเจอก่อนหน้านี้ฮาแลนด์โดนเสียงวิจารณ์เล่นงานหลังจากที่เขายิงประตูไม่ได้ในเกมที่ชนะเชลซี หนึ่งศูนย์ และทำอะไรไม่ได้เลยในเกมที่แพ้ให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสอง โดนวิจารณ์ในเรื่องของเกมการเล่นโดนวิจารณ์ในเรื่องของการเข้าระบบของทางซิตี้แต่ล่าสุดฮาแลนด์สามารถยกระดับตัวเองได้แล้วก็สามารถทำประตูในจังหวะที่ควรได้ประตู ซึ่งแน่นอนครับฮาแลนด์ไม่ใช่นักเตะคนคนเดียวที่สามารถที่จะทำประตูได้แต่ ในเกมนัดล่าสุด ซิตี้สามารถ support ในตัวฮาแลนด์ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งริยาดมาเรสที่ตอนนี้ดีวันดีคืนมากๆดังนั้นตอนนี้นะครับสิ่งที่แมนซิตี้ต้องทำคือ การหาวิธีทางกลยุทธ์ในการที่จะได้ประตูในแต่ละเกม และเกมรับต้องอย่าพลาด แล้วเจอกับทีมที่อ่อนชั้นกว่าคุณต้องห้ามเสมอห้ามแพ้ เก็บสามแต้มแบบนี้ไปเรื่อยๆและ สองเกมต่อไปที่ต้องเจอกับอาร์เซนอล ก็ห้ามแพ้ ห้ามเสมอได้ซ้ำ ถ้าเป็นไปได้ ต้องชนะ สถานเดียว เพื่อที่จะ พาตัวเองกลับมาอยู่ใน พื้นที่หรือว่าสถานะที่ ไม่ได้เสียเปรียบอาร์เซนอลอีกต่อไป เมื่ออาร์เซนอลยังคงแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่แบบนี้ แมนซิตี้ก็ต้องห้ามพลาด แล้วเกมที่เจอกับอาร์เซนอลคุณต้องชนะ ถ้าทำได้บอกเลยว่า โมเมนตัมจะสวิงจากอาร์เซนอลเปลี่ยนมายัง แมนซิตี้ทันทีนะครับ สนุกแน่นอนถ้าสถานการณ์มันเป็นแบบนั้น เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเมื่อถึงวันนั้นนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First ไม่เห็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ด้วยเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับเจอกันคลิปต่อไปครับ